เราทุกคนนะคะ ชนะมาตั้งแต่เกิด สวยงามมาตั้งแต่เกิด เลิศ มาตั้งแต่เกิด ดีเด่น มาตั้งแต่เกิด แต่ด้วยตัวแปรหลายๆอย่าง ที่อยู่รอบตัวเราอะค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่า เรา ไม่ดีพอ ไม่สวยงามพอ ไม่เก่งมากพอ ไม่จริงเลยนะคะ กลับมาเห็นความสวยงามที่มีอยู่แล้วนั้นอีกครั้ง กลับมาเห็นมันค่ะ ด้วยความสงบ ฝึกให้จิตมีความสงบทุกวัน แล้วคุณจะกลับมาเห็นความโดดเด่น ความสวยงาม ความเลิศของคุณ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ครูชินะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ โดยเฉพาะคุณครูนะ คุณครูที่อยู่กับเด็กๆนะคะ ต้อง เลิศอะ ต้องโดดเด่นอะ ต้องหัวใจเบาอะ ต้องรู้สึกดีและมีความสุขกับตัวเองอะ และคุณจึงจะทำให้เด็กมีความสุขได้ แล้วคุณจะทำให้เด็กได้เรียนรู้ในสิ่งที่คุณครูมอบให้ นะคะ